นะครับต้องดูนะครับน้องๆที่เวลาขับมอเตอร์ไซค์ติดลมนะฮะโอเคสาธิตยกขึ้นนะฮะวิธีการนะครับการง่ายๆนะฮะรถมอเตอร์ไซค์ติดลมนะฮะเราเราผัดไปอย่างนี้นะฮะสวัสดีครับสวัสดีคนไทยทั้งประเทศ FC สายจวด FC สายซี่ FC คุยเสี่ยทุกๆท่านน้องๆหลายคนที่ใช้มอเตอร์ไซค์ในวิทยามฝนนะครับนะครับวันนี้พี่จอนนี่มือป่าบินดี้นะฮะจะมารีวิว วิธีการถ้าว่าเจอรถติดหลมมอไซต์ติดหลมนะเห็นไหมับวันนี้ผมขับรถมอไซค์มานะฮะมันติดหลมครับติดมากับาำลังจะพาไปซื่อเนี่ยมอแก่ครับรถมอไซค์ติดลมครับคื่อยังกับสารที่เดียวมันแกะเม ครับพี่น้องนะฮะก็เลยอยากจะมาแนะนําวิธีการนะครับหลายๆคนถ้าเจอมอไซค์ติดหล่มแบบนี้นะฮะนะครับบางท่านอาจจะงุนหงิดบางท่านอาจจะเครียดเหมือนผมตอนนี้ผมเครียดมากรถติดหล่มนะครับเพราะว่าที่เครียดไม่ใช่เครียดรถติดหล่มครับอยากให้ออกมาแก่เสีย <laughs> เวลาเสียเวลาเสียเวลานะฮะว่านะครับอันดับแรกนะฮะท่านต้องเข้ามาดูนะครับ ว่าล้อรถมันจะติดลมแบบนี้นะฮะเราจะต้องทำยังไงนะฮะเพราะว่าด้วยน้ำหนักของรถนะครับและก็โมเลกโมเล,ลกุลของดินนะครับปวดวิชาการอย่างไดครู <c oughs> มันทำให้มันจืดน,นะครับทำให้จืดอ่มันก็เลยเลยทำใหเ้เป็นติดลมลงไปนะฮะ <c oughs> ล้อรถมันจะเคลื่อนลำบากนะฮะ หลายคนอาจจะงงและอาจจะไม่เคยรู้เรียนรู้ว่าทํายังไงรถถึงจะสามารถขึ้นไปได้นะฮะส่วนวันนี้สาธิตเท่าสิบพหชแนวยังเ,ยงเงมาอก้เนาะแก้มองยังมือน,นี่มึงจะยังแกบแกมเอาสมมัวบ่หรือสมมัวนม,ม้วอ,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 อนะครับกล้องมาดูด้านหน้าครับล้อนหน้ามันก็จะเป็นอย่างนี้นะอล้อนหน้าล้อนหน้ามันก็จะเป็นแบบประมาณนี้นะฮะ ส่วนล้อหลังมันก็จะติดลมนะครับบางคนอาจจะไม่รู้วิธีการนะครับอันระดับแรกนะครับเราจะต้องเดินหาอุปกรณ์ให้ให้ใกล้เคียงที่สุดนะครับว้าวตอนนี้ผมเห็นแล้วนะครับนะครับผมเห็นแล้วอาทิตย์กูเห็นแล้วอุปกรณ์นะครับเราจะต้องเดินหาอ่าครับใกล้เลนใกล้เคียงนะครับอ่าผมเห็นแล้วนะครับบักแข้งครับบกแข้งบักเขือนหน่อย อ่าสาธิตเอาไว้กินกับสมง้งอผมเห็นแล้วนะครับเอบอบักเขือหน่อยนะครับทั้งผีก็มีด้วยสาธิตอุปกรณ์น้ารักเออเอาสาธิตเอาไว้กินกับใส่กับตำกล้วยตำกล้วยห้องตำกล้วยนะครับ บาทท่านอาจจะไม่รู้นะครับว่า,วาเวลารถมอเตอร์ไซค์ติดหล่มจะต้องทำยังไงนะฮะเพราะฉะนั้นเราต้องมองหาอุปกรณ์ต่างๆแมงด้านข้างบริเวณที่รอรถติดหล่มให้ได้ามากที่สุดจะต้องตาสายตายตา้ตาตาองมองให้กว้างให้รอบนะครับ <laughs> เพื่อหาอุปกรณ์ผ <laughs> มได้อุปกรณ์แล้วครับเด็ย <laughs> ช่างแนบข้าวที่มึงมาบอกเอาดิเขาได้ยังไงอุปกรณ์เวลารถติดหล่มเราเวลารถติดหล่มเราเราได้อุปกรณ์อะไรบ้าง ทำอะไรับเกอคืนเอาเอาไปทาอะไรครับเอาไปทาอะไรเอาไปตำกล้วยครับตกล้วยกับกินเอาต้กินกับอะไรนับลำเนื้อลำเนื้อนะครับนะฮะหลังจากนั้นนะครับรถมันติดลมครับจะต้องรีบไปแล้วนะฮะเราจะต้องคิดหาตอนนี้มันมีอิดอยู่ใกล้นะครับเรายกอิดมานะครับนะฮะเราจะต้องยกอิดมาวาง วางวางเป็นให้มันได้ยางตำต้องห้าก้อนนี่สี่ก้อนแล้วนะฮะยางตำห้าก้อนนะครับอ่าธิตงมานี่เออเพื่อให้สาธินั่งเพื่อไ <c oughs> มปวดขาไม่น่งยองยองโอ้ยโอเคโบเ้โอเคไม่ใช่ไหม รถวิติดลมโยกูกำลังจะหาวิธีการมึงนั่งให้เป็นกำลังใจกูนะมองไปให้กว้างๆอีกมึงพอจะมีอะไรไม่เป็นอุปกรณ์มีอะไรมีอะไรบ้างบุงเนี่ยุงห่ากูอีกเอาเวทหนังสวัสดีพัดบอกนด้ดมมะมายดมมะม่าเดี๋ยวกูเอาให้ อุปกรณ์ด้านข้างนะครับโอ้มีได้ย่อนข้างมเลยสิอีเดียดเลยเอาเอ็มมี่มันเอาเอ็มอมี่มันไปพัดเนาะอุปกรณ์นะอุปกรณ์ด้านข้างนะครับสำหรับน้องๆน,นะครับที่กำลังดูอยู่นะครับเวลาเจอรถมอเตอร์ไซต์ติดหลบนะฮะวิธีการนะครับทำยังไงถึงจะเอาขึ้นได้นะฮะ ได้แล้วนะครับอาสาธิตใส่ตบม้าห่าบครับอะนะครับพอเจอแบบนี้นะครับนะครับมึงหันมาทังอี่ที่หายกำลังใจกูในที่นะครับว่าจะเอาขึ้นยังไงนะครับวิธีการกล้องเข้ามาดูใกล้นะฮะอันดับแรกนะครับเมื่อเห็นล้อรถมันติดลมแบบนี้นะฮะเออเมื่อเห็นล้อรถติดลมนะครับ อันดับแรกนะครับเอาสาธิตลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาอา่าพอลุกขึ้นมานะครับมึงต้องนั่งลงนั่งลงอ่เอามือขวดพักบุ้งมึงวางไว้ก่อนเอออุปกรณ์วางไว้ก่อนอุปกรณ์วางไว้ก่อนเออเออเอามือขวดลงนี้ขวดขวดออกขวดนีอ้ออกอ่าขวดออกเออ นะฮะแต่เราจะต้องเอาขวดดินออกนะฮะขวดดินออกอ่า hmm. อ uh ่าขวดขวดทางนีน้ำขวดทางหนีน้ำอ่ขวดออกจะต้องภาษาอีสานเขาเรียกว่าขวดนะครับภาษาภาคกลางเขาเรียกอะไรกูไม่รู้เออเขาเรียกว่ากลนออกอ่มันกลนร้องนะฮะเอาออกเออเอาออกเอาออกตรงนี้ออกด้วยมันติดล้อเอาออกเออ อ่าเอาเอาตรงนี้ออกนะฮะต้องดูนะฮะอ่าหลังจากนั้นนะครับเอาใส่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 ออเออใส่ตรงนี้น้ำอ่านี่แหละเอาใส่อีกอ่าอ่านะครับ นี่นะครับต้องดูนะครับน้องๆที่เวลาขับมอเตอร์ไซค์ติดหล่มนะฮะอ่าเอาไปเอาอย่างนี้นะฮะอ่มองหาอุปกรณ์ส่วนควบด้านข้างอีกไหมสนธิตเรามองหาอีกไหมมีแล้วครบแล้วใช่ไหมมีอะไรบ้างนะตอนนี้มีมผังวงรังวงไปใส่ใครต้มมะม่ต้มมะม่วงอะไรอยังงี้บุกแกล้งขม ไปกินกับอะไรตำลัำเนื้อตำล้ำเนื้อเออแล้วบะเขือคืนบะเขือขึนบะเขือขึนมันตำกล้วยมึงที่ตำกล้วยเอาเอาแล้วเราต้องทำอะไรอย่างงี้ดูวิธีการอย่างมึงมาคบ้าบอบ้าบออยู่อีกเคว้ยเออแล้วขวดออกแล้วยังเมื่อกี้นี่ขวดออกแล้วควดออกแล้วใช่ไหมแล้วก็เอาขวดใส่แล้วใช่ไหมได้เเอาใส่แล้วใช่ไหมใส่เลยอ่าทีนี้ขั้นตอนต่อไป อ่าหลังจากเมื่อกี้ทีแรกคือพี่ให้มึงขุดดินออกมาแล้วใช่ไหมแล้วเอาเอาเอาขุดดินใส่ใช่ไหมอ,อ่าขั้นตอนต่อไปมึงขุดดินออกไอ้ควยมึงลูกสิมึงมึงอนะไรไอ้ควย เอาไปเททำไมอ่ะแล้วคือก้าวหนึ่งก้น่งมึงโัวดินอกเออนี่มันเป็นวิธีการที่น้องๆกำลังดูอยู่วิธีการเวลารถมอเตอร์ไซค์ติดลมเอ้โหเปิ้ลสี่ง่ายละอ่าแล้วขั้นตอนสุดท้ายโควดินอกทีนี้เออใกล้แล้วนั่นแหละฮะอ่า เราจะได้ไปหาแนวแก้แล้วเออกูได้หามึงแนวแก้แล้วอ่าวัดดินออกอ่นะครับดูนะฮะเวลาถ้ามอเตอร์ไซค์ติดลมนะฮะบางคนอ่นะครับอ่าหลังจากนั้นนะครับนะฮะโอเคสาธิตลุกขึ้นนะฮะวิธีการนะครับลานะครับวิธีการง่ายๆนะฮะรถมอเไซค์ติดลมนะฮะเราเราผักไปอย่างนี้นะฮะนะฮะ โอเคนะครับผมกับตาดีไม่หันใผมแก่ก่อนนะครับพระมงเนี่ยเออพวกเรื่องพระมงกล้วยนะพระมงแดงนะพระมงมาเลยนะครับโอเคนะครับ ลองไปทำดูนะครับไปปฏิบัติตามนะครพิธีการขึ้นเ้าขึ้นอย่านี่แ่ะสวัสดีบ๊ายบาย